เปิดโลกยางในวันนี้ ขอนำเสนอการเตรียมพื้นที่ปลูกยางพาราในพื้นที่ลาดเท การเตรียมพื้นที่ปลูกยางพาราในพื้นที่ลาดเท หรือพื้นที่บนควนเขา จะทำเหมือนพื้นที่ราบไม่ได้ เนื่องจากพื้นที่ลาดเทมีการไหลบ่าของน้ำฝน ก่อให้เกิดการชะล้างพังทลายของหน้าดิน ทำให้สูญเสียความสมบูรณ์ ธาตุอาหารและโครงสร้างของสวนและต้นยาง อาจถูกน้ำกัดเซาะ จนโคนล้มเสียหายได้ หากพื้นที่มีความลาดชันมากกว่า สิบห้า องศาขึ้นไป การปลูกยางตามแนวระดับ เป็นวิธีลดความสูญเสียดังกล่าว ทำให้การดูแลรักษาสวนยาง ตลอดจนการเก็บน้ำยางทำได้สะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้น ก่อนการวางแนวต้องมีไม้แนวระดับ ซึ่งมีวิธีทำและอุปกรณ์การทำอย่างง่ายๆ เมื่อทำไม้ระดับเสร็จแล้ว ตรวจสอบดูว่าฟองอากาศในระดับอยู่ตรงกลางหรือไม่ หากอยู่ตรงกลางถือว่าใช้ได้ หากไม่อยู่ตรงกลางให้ทำการปรับขาทั้งสองด้าน การวางเส้นฐานหรือเส้นแนวหลัก คือการกำหนดระยะระหว่างแถวยาง ให้สำรวจพื้นที่ทั้งหมด และเลือกใช้บริเวณพื้นที่ที่มีความลาดชันปานกลาง เป็นเส้นแนวหลักของพื้นที่นั้น โยงเชือกจากจุดบนสุดมายังจุดต่ำสุดของพื้นที่ วัดระยะจากขอบแปลงส่วนบนสุดของพื้นที่ลงมาไม่น้อยกว่า หนึ่งจุดห้า เมตร ปักไม้ชะมบอันแรกเพื่อเป็นจุดเริ่มต้น วางระยะระหว่างแถวโดยวัดต่อลงมาจากไม้ชะมบอันแรกไปตามแนวดิ่งให้ได้ แปด เมตร ปักไม้ชะมบอันที่สอง ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนถึงจุดต่ำสุดของเส้นฐาน การหาแนวระดับ นำขาด้านใดด้านหนึ่งของไม้วัดระดับ หรือไม้ฉาก หรือไม้หน้าจั่ว มาตั้งที่ไม้ชะมบอันบนสุดของเส้นฐาน แล้วกวาดขาอีกด้านหนึ่งในแนวราบให้ฟองอากาศของระดับน้ำอยู่ตรงกลางพอดี จึงปักไม้ชะมบในแนวราบ ทำไปเรื่อยๆจนสุดเขตสวน แล้วนำไม้วัดระดับมายังเส้นแนวหลักอีกครั้ง ทำแบบเดิมจนครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดของสวน การขุดขั้นบันไดให้เริ่มขุดจากแถวบนสุดเหนือไม้ชะมบ หนึ่ง เมตร และเยื้องไปด้านในเล็กน้อย เพราะเมื่อปลูกยางไปแล้วอาจต้องแต่งชานเพิ่มเติม โดยขุดดินด้านนอกเพื่อให้ต้นยางอยู่กลางบันได และจะต้องปลูกโดยหันต้นยางเข้าหาควน เพื่อป้องกันการโค่นล้มของต้นยางกรณีโดนลมพัด สำหรับพื้นที่ที่มีความลาดชันไม่มาก ไม่จำเป็นต้องทำขั้นบันไดในการปลูก ให้ขุดหลุมปลูกตามแนวระดับก็พอ